สวัสดีค่ะตัวเองจ๋าตัวเองทานอะไรดีคะ ไม่มีครับถ้าอร่อยต้องเก็บไว้แดกเองเลยครับผม ครับขอบคุณมากครับเยเช่ครับ เอ๊ขอกาแฟเย็นกาแฟเย็นเสร็จตามด้วยชามะนาว สักครู่นะครับ ก็หล่นตอนมึงถามนี่แหละครับขอโทษครับเย็ดเข้ดอกที่สองผ่านไปครับผม น้องบอกตอนแรกก็จะแดกหรอกพูดอย่างนี้คุณเริ่มไม่อยากแดกแล้วครับขอบคุณมากครับเย็ดเข้ ครับผม ทำไมถึงไม่หวานคะ ขอบคุณมากครับเย็ดเข้ ด้านหน้ามีโกโก้ไม่หวานครับ ดีใจด้วยครับขอบคุณมาก แต่ด้านหน้าให้ขอชามะนาวชามะนาวเสร็จตามด้วยโกโก้ครับ โกโก้ไม่หวานนะครับคนสั่งหวานอยู่แล้วไม่เชื่อถามคนถ่ายกูขอบคุณมากเย็ดเข้ หวานนะครับ บางทีก็เลี่ยนนะขอบคุณมากเย็ดเข้ นะแต่เลี่ยนยังไงก็ต้องกินนะขอบคุณมากเพราะไม่งั้นงานจะเข้าดอกที่สามกูได้ครับขอโทษครับ คนละหมัด จ้าแต่เขาหน้าแม่งเดินมางี้เลยถือมางี้เลยขอโทษครับ ฟัง จ้า ครับ ด้านหน้ามีโกโก้ไม่หวานนะครับคนสั่งค่อนข้างจะปอดบวมด้วยครับพี่ครับขอบคุณมากครับเย็ดเข้ นมใหญ่ครับครับขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ อะไร เย็ดเข้ เอาถามอีกไหมว่าปอดบวมคืออะไรไม่ถามแล้วขอบคุณมากเย็ดเข้ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ซ่อนรูปเหมือนกันนะเนี่ยครับขอโทษครับขอโทษครับ น้องบ่อยสัตว์ได้มึงรู้ได้ไงวะเนี่ยครับ ขอโทษนะครับขอโทษครับ ครับเชิญครับด้านหน้ามีโกโก้นะครับ เป็นงานฝ่ายจะได้แดก อะไรนะ ขอบคุณมากเจ๊เท่ รู้ไหมทำไมต้องโยน รู้ป่ะ เปล่าครับเรื่องของกู ครับขอบคุณมากครับ ดอกที่ห้าครับขอโทษครับ น้องบอกไม่แดกเลยไอ้สัตว์ ห้ามโกรธห้ามโกรธขอโทษครับจ้าตังจ้าแม่ขอบคุณมากครับเจ๊เท่ ตังไม่สำคัญสำหรับเราครับแต่เงินสำคัญมากครับขอโทษครับ ตาเขียวเดี๋ยวมาพี่ จ้ะครับเอ๊ะรบกวนครับ ตังทอน เหรียญ10ใส่โหลไข่บนด้านขวา เออ มึงถามกูแล้วกูไปถามใครอ่ะครับขอโทษครับเย็ดเข้ เชิญครับ ลองเปิดดู จ้ะอันนี้ให้ อันนี้ตังทอน และอันนี้นิ้วก้อย ครับขอโทษครับขอโทษครับ ครับขอบคุณมากครับเย็ดเข้ หายโกรธนะ ครับขอบคุณมากครับเย็ดเข้